คุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเกษตรกรท่านหนึ่งที่นครราชสีมา เขาปลูกข่าเหลือง และก็บอกว่ารายได้งดงาม เป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าลงทุน จะน่าลงทุนอย่างไรวันนี้คุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรจะพาพวกเราไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ
สัปดาห์นี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกอาชีพนะครับอาชีพปลูกขาอ่อนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ไม่ใช่ครับพี่ อันนี้เป็นข่าอ่อนครับ
ไม่ใช่ขาอ่อน
ไม่ใช่ขาอ่อนครับที่นี่
อ๋อปลูกต้นขาอ่อน
ใช่ปลูกเป็นอาชีพนะครับ เลี้ยงชีพเลยครับ
อ๋อแล้ว
อยู่ที่อำเภอเสริงสางและคอนบุรีที่โคราชบ้านเรา
เห็นว่า เกษตรกรที่มีการปลูกกันเยอะ
มีการปลูกกันเยอะครับ ส่งเสริมให้ปลูกกันเยอะโดยไร่เศรษฐีน้อยนะครับ
งั้นเดี๋ยวพาผมลงพื้นที่ไปดูได้ไหม
ได้ครับพี่ เดี๋ยวไปเจอเกษตรกรตัวจริงเลยครับผมครับผม
ท่านผู้ชมตามผมมาครับ
ครับผม
ที่เห็นอยู่นี้เป็นแปลงปลูกข่าอ่อนนะครับของคุณพี่สายใจเป้ากระโทกตำบลโคกใบบัวอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่สนใจปลูกข่าเหลืองด้วยความที่พืชชนิดนี้นะครับเป็นพืชที่ปลูกง่ายไม่ต้องดูแลอะไรมากมายซึ่งตัวเขาเองก็เคยปลูกพืชมาแล้วหลายชนิดหลังจากที่มองว่าข่าเหลืองน่าสนใจเขาจึงศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมครับพร้อมทั้งตระเวนดูแปลงปลูกจริงในแหล่งผลิตข่าเหลืองขึ้นชื่อแทบจะทุกแหล่งก่อนจะตัดสินใจปลูกข่าเหลืองในพื้นที่กว่า3ไร่ คุณพี่สายใจยังเล่าว่าข่ามีหลายชนิดทั้งข่าแดงข่าหยวกและข่าเหลืองซึ่งบรรดาข่าทั้งหมดข่าเหลืองนะครับน่าสนใจตรงที่เป็นข่าที่อร่อยสีเหลืองสวยเมื่อนำไปทำเครื่องแกงแล้วก็จะออกสีสวยกลิ่นแรงหอมไม่มีเสี้ยนจึงทำให้ข่าเหลืองเป็นที่นิยมของผู้บริโภคโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานและภาคใต้ตลาดก็มีความต้องการสูงและสามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่าข่าชนิดอื่นๆ
ไม่ยากเท่าไหร่ครับผม
ปลูกไงบ้างอะ
ก็ปลูก เตรียมดินให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ปลูกประมาณเมตรคูณเมตร20ครับผมครับ
แล้วการดูแลเป็นไงบ้าง
แล้ว
การดูแลต่อเนื่องมี
ก็ให้น้ำ อาทิตย์ละ2 ครั้งครับผมตอนช่วงปลูกแรกๆครับ
ส่วนพันธุ์ข่าเนี่ยเราหามายังไงเรามาปลูก
ถ้าซื้อเขามันก็ใช้ต้นทุนสูงครับผมครับเราต้องขยายแนวเอาไว้ก่อนครับผม
ทำไง อ๋อขยายเอาไว้ก่อน
ครับผมอย่างเราที่ปลูก 4-5 ไร่เราก็ขยายไว้สัก1 ไร่ก่อนครับผมถ้าเราซื้อมาปลูกเป็น5 ไร่เลยเพราะต้นทุนมันสูงครับผม
สำหรับการปลูกข่าเหลืองนั้นนะครับพี่สายใจก็บอกว่าไม่ยุ่งยากอะไรมากนักก็แค่เตรียมแปลงเหมือนกับปลูกผักทั่วๆไปครับการให้น้ำก็จะปล่อยน้ำเข้าร่องอาทิตย์ละ2ครั้งส่วนการให้ปุ๋ยก็ใส่เดือนละครั้งโดยใช้ยูเรียในช่วงแรกครับเดือนถัดมาก็ใช้สูตรเสมอและเร่งให้หัวข่าใหญ่นะครับอัตราปุ๋ย1กระสอบต่อ1ไร่โดยประมาณ
มันไม่ต้องยาโรคยาอะไรมันก็ไม่ต้อง น้ำก็ ต้องมีน้ำพร้อมครับผมถ้าไม่มีน้ำน้ำไม่สะดวก
แล้ว
ผลผลิตมันจะไม่สูงครับผม
อ้าวเหรอ
ถ้าน้ำน้อยนี่มันถ้ารอแต่น้ำฝนมันก็ไม่ไหวครับผมครับน้ำหยดครับผม
ไม่ไหว ระบบนั้นทำไมอ่ะ
มันประหยัดน้ำครับผมครับ
ประหยัดน้ำ
ประหยัดน้ำประหยัดน้ำมันครับผม
การเริ่มต้นปลูกข่าเหลืองนั้นจะต้องลงทุนประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทเพื่อซื้อต้นพันธุ์ซึ่งจะต้องใช้เง่าพันธุ์ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 กิโลกรัมนะครับต่อ 1 ไร่แม้จะมีการลงทุนสูงไปหน่อยนะครับแต่ก็เป็นเพียงการลงทุนครั้งเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นก็สามารถเก็บผลผลิตได้ยาวถึง 10 ปีเลยทีเดียวและถ้าข่าเหลืองมีอายุได้ประมาณ 8-12 เดือนก็ถึงช่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วถ้าคำนวณดูหักค่าใช้จ่ายแล้วผู้ปลูกก็จะมีรายได้ประมาณ 60,000 ถึง 80,000 บาทต่อไร่เลยทีเดียวณัฐพลซึมกลางถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
ขอบคุณคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรนะคะวันนี้พาเราไปทำความรู้จักกับเกษตรกรผู้ที่มองการไกลปลูกพืชเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยนอกจากจะขายในประเทศได้แล้วต่างประเทศเนี่ยเขาก็นำเข้าเช่นกันนะหลายประเทศเลยที่ชอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
สมุนไพรของไทยแบบนี้
ใช่ ตกลงคือข่าเหลืองนะคะ
ข่าเหลือง
เห็นตอนต้นเห็นคุณวสิบอกว่าขาอ่อน
เอาไม่ใช่นะ
ตกใจเลยขาอ่อนไม่น่าจะต้องปลูกนะคะ
เมื่อสักครู่นี้พอบอกขาอ่อนนี่จ้องอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะขาอ่อนเป็นยังไง
ใช่ กลัวอยู่อย่างเดียว ทิ้งไว้นานเนี่ย ไม่เก็บเกี่ยวเดี๋ยวมันจะเหี่ยวซะก่อน
นั่นน่ะสิ
<laughs> ขาเหลืองนะคะ หมายถึงขาเหลืองค่ะ
ขาหมายถึงขา
เอาเป็นว่าจะขาเหลืองหรือขาเหลืองหรือขาอ่อนไม่รู้แหละ
โอเค
เราไม่เถียงกันนะคะ แต่ช่วงนี้เราพักสักครู่ดีกว่า
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามภารกิจของแวดวงกองทัพกันบ้างกับข่าว5ทั่วไทยค่ะ
สักครู่ค่ะ
ขาอ่อน